ทีนี้ครับเรามาดูปฏิกิริยาจากนานาชาติกันบ้างนะครับหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ประกาศระงับการขึ้นภาษีไป 90 วัน ไปไล่เรียงกันนะครับทรัมป์นะฮะดูรายละเอียดกันก่อนแจ้งผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social ครับตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในไทยนะครับโดยบอกว่าจะระงับมาตรการกำแพงภาษีออกไปเป็นเวลา 3 เดือนหรือว่า 90 วัน เพื่อให้เวลาสำหรับการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐและประเทศที่ต้องการขอลดอัตราภาษีดังกล่าว แต่ตรงนี้มันมีข้อแม้ครับยกเว้นแค่จีนประเทศเดียวฮะ
อืม
ทรัมป์ก่อนหน้านี้เนี่ยสั่งเพิ่มใช่ไหม จาก 54 พอจีนไม่ยอมขึ้นสู้ทรัมป์ก็อัดไปอีก 50เป็น
อืม
104 แล้วเมื่อคืนก็ประกาศจาก 104 เป็น 125 ให้เริ่มมีผลบังคับใช้ทันทีตอบโต้ที่เมื่อวานนี้รัฐบาลจีนประกาศโต้กลับ
产业链中的特殊的地位，大家都觉得在广东啊，投资兴业是一个非常好的。
ด้วยการขึ้นภาษีสินค้าจากสหรัฐเป็น 84% ส่วนอัตราภาษีนำเข้าขั้นต่ำ 10% ที่เรียกเก็บจากทุกประเทศจะยังคงบังคับใช้ต่อไปนะครับ
Bond market is very tricky.
ทรัมป์บอกว่าหลังประกาศ
I was watching it, but if you look at it now,
มาตรการภาษี มีประเทศต่างๆไม่น้อยกว่า 75 ประเทศ
it's beautiful.
ติดต่อขอเจรจาเพื่อ
Bond market right now is beautiful.
หาทางออก โดยไม่ได้มีการออกมาตรการ
But
ตอบโต้สหรัฐแต่อย่างใด
I saw last night where people were getting a little queasy.
ความเคลื่อนไหวของทรัมป์ทำให้ตลาดหุ้น สหรัฐครับ
I think everything has.
ปิดบวกแรงในวันพุธโดย S&P 500 พุ่งขึ้นไปถึง 9.5% ดาวโจนส์พุ่งไป 7.87% NASDAQ เพิ่มขึ้น 12.16% เห็นว่าดาวโจนส์ ขึ้น มากที่สุดรู้สึกจะเป็นอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์ ก่อนหน้านี้ก็คือหลัง Great Depression
อืม
ปี 1940 นะฮะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียก็เปิดสดใสนะครับดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นก็พุ่งขึ้นมากกว่า 8% ตลาดหุ้นไต้หวันเพิ่มขึ้น 9% ตลาดหุ้นเกาหลีใต้และออสเตรเลียปรับพุ่งแรงมากกว่า 5% ส่วนดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีน แม้ว่าจะโดนทรัมป์อัดนะอัดเพิ่มนะยังบวก
อืม อ่า
1.3% แม้จะมีข่าวว่าโดนหนักขึ้นก็ตามขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงก็พุ่งขึ้น 3% ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวขึ้นเหมือนกันครับตลาดหุ้นสหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้นกว่า 6% ฝรั่งเศสขึ้น 6.3% เยอรมนีพุ่งไปถึง 8% ขณะที่สำนักข่าว CCTV ของทางการจีนครับรายงานว่ากระทรวงพาณิชย์ยื่นหนังสือต่อองค์การการค้าโลกหรือ WTO เพื่อคัดค้านการขึ้นภาษีของทรัมป์จีนถือว่าละเมิดกฎของ WTO และถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งกัน ด้านนายหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกแถลงการว่าจีนไม่สนใจทำสงครามภาษีแต่ก็ไม่กลัวคำขู่ของทรัมป์ และอีกด้านหนึ่งล่าสุดรัฐบาลเวียดนามยังออกแถลงการว่าได้ตกลงเปิดเจรจาการค้าแบบทวิภาคีกับสหรัฐแล้วและจะพิจารณายกเลิกมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีออกไปให้มากที่สุดรวมถึงจะอำนวยความสะดวกให้สหรัฐเข้ามาลงทุนในประเทศด้วย ขณะที่นายกรัฐมนตรีฮันด็อกซู รักษาการประธานาธิบดีเกาหลีใต้ บอกว่ารัฐบาลจะใช้ช่วงเวลา 90 วันนับจากนี้เร่งเดินหน้าเจรจากับสหรัฐให้คืบหน้าเพื่อลดภาระด้านภาษีศุลกากร นายกรัฐมนตรีคริสโตเฟอร์ ลักซอนของนิวซีแลนด์ ระบุว่าจะเร่งหารือกับผู้นำประเทศอื่นๆทำข้อตกลงการค้าเสรี รับมือมาตรการกำแพงภาษีของทรัมป์อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ระบุแน่ชัดครับว่าผู้นำที่จะหารือด้วยมีใครบ้าง ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งครับนายหลินเชียลัง รัฐมนตรีต่างประเทศไต้หวัน บอกว่าระยะเวลา 90 วัน จะช่วยให้รัฐบาลได้เวลาเตรียมตัวสำหรับการเจรจาเชิงลึกกับสหรัฐ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับก็คือสเปน นายกรัฐมนตรีเปโดรซานเชส ซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนนครโฮจิมินห์ซิตี้ของเวียดนามครับ บอกว่าการที่ทรัมป์ระงับมาตรการภาษี ถือเป็นการเปิดประตูสู่การเจรจา โดยผู้นำสเปนมีกำหนดจะเดินทางเยือนจีน และจะพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในวันพรุ่งนี้ด้วย
อืม